สวัสดีค่ะ การดื่มน้ำนอกจากจะทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสแล้ว ยังทำให้ระบบต่างๆภายในร่างกายทำงานได้ดีอีกด้วยนะคะ เลยจะมาขอแนะนำเทคนิคดีๆในการดื่มน้ำเพื่อสุขภาพมาฝากกันค่ะ ในทุกๆวันร่างกายเราจะต้องสูญเสียน้ำผ่านทางการหายใจ และการขับถ่าย จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่จะต้องรับน้ำเข้าไป เพื่อทดแทนส่วนที่เสียไป และปกติเราจะเสียน้ำจากการปัสสาวะโดยเฉลี่ยวันละประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตร และอีกเกือบ หนึ่ง ลิตรสำหรับการหายใจ และเหงื่อ ซึ่งถ้าคุณดื่มน้ำได้วันละ สอง ลิตร หรือประมาณ แปด แก้ว ก็จะช่วยทดแทนการสูญเสียน้ำในส่วนนี้ค่ะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับกิจกรรมที่ทำด้วยนะคะ ถ้าคุณออกกำลังกายในช่วงสั้นๆ ก็ควรจะดื่มน้ำเพิ่มเข้าไปครั้งละ หนึ่งถึงสอง แก้ว หลังจากออกกำลังกายค่ะ แต่ถ้าเป็นช่วงยาวๆ ก็จะเพิ่มขึ้นอีก สัก สองถึงสาม แก้ว ก็น่าจะเพียงพอแล้วค่ะ แล้วดื่มน้ำตอนไหนดีที่สุดล่ะคะ การดื่มน้ำต้องเป็นเวลาด้วยนะคะ ถึงจะได้คุณประโยชน์สูงสุด คุณควรจะดื่มน้ำในช่วงตื่นนอน หนึ่ง แก้ว สี่ร้อย ซีซี เพราะเป็นช่วงที่เลือดมีความเข้มข้นสูง เลือดจะมีลักษณะขาดน้ำ ตอนสายๆ สอง แก้ว เวลาประมาณ เก้าโมงถึง สิบโมงเช้าค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่มีของเสียเกิดขึ้น เพราะร่างกายได้ทำงานไประยะหนึ่งแล้ว ฉะนั้นจึงควรดื่มน้ำเพื่อมาชำระของเสียนั้นออกไป ตอนบ่ายๆ สาม แก้ว เวลาประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงค่ะ ก่อนนอนให้ดื่มอีก หนึ่ง แก้ว เพื่อให้น้ำไหลเวียนล้างสิ่งตกค้างในลำไส้และกระเพาะอาหาร ยิ่งถ้าเป็นน้ำอุ่น ก็จะยิ่งช่วยให้หลับสบายยิ่งขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ